เอ้าลูกพี่เท่านั้นลูกพี่ครับ
อะอะไรกระท่อม
ผมสงสัยมานานแล้วครับเนี่ยเวลารถแห่จะทำสีทำไมต้องไปทำแบบนี้ก่อนครับ
รถแห่มันก็เหมือนการแต่งหน้านะกระท่อม
ครับ
นี่หน้าสดกระท่อมเป็นยังไงหน้าผ่านกล้องก็เป็นอีกแบบหนึ่งนี่ก็เหมือนกัน
อ๋อ
ก่อนที่จะออกบ้านหรือก่อนที่จะแต่งสวยแล้วก็เป็นการทาการการทาแป้งทารองพื้นที่ง่ายเนี้ย
ครับ
เป็นทารองพื้นมันก่อนก่อนที่เราทำสีจริง
ลองไว้ทำไมครับ
เอ้าลองไว้เพื่อมันสวยไงจากเหล็กเห็นไหมเนี่ยเหล็กฝั่งนั้นเห็นไหมเนี่ยกระบุกกระบักเห็นไหมล่ะ
ครับ
แล้วก็จะมาขัดมาตีให้มันเรียบเห็นไหมเนี่ยให้มันเรียบขึ้นเพื่อก่อนทำสีทีนี้ก็มีขั้นตอนการยากมากมายนะกระท่อมในในการในการทำเนี่ยไม่ใช่ว่าจะโป๊เลยช่างก็จะเป็นช่างที่ชำนาญงานโดยเฉพาะนี่การโป๊ของเราส่วนผสมก็มีหลายอย่างอันนี้เขาเรียกว่าสีโป๊พลาสติกเห็นไหมเนี่ยข้างในก็มีสีโป๊เนี่ยดูดูดูสีโป๊ข้างในเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
นี่สีโป๊คันหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ถัง คือพี่ทำให้ลูกค้าเนี่ยที่ไม่ระบุนะคันนี้ช่างเอาแค่สายถังพอไม่ได้
ครับ
ก็คือเติมจนเต็มกี่ถังก็ช่างคือเน้นงานคุณภาพให้ลูกค้าไงออกไปแต่ละคันต้องสวยต้องว้าวเนี่ย
อ๋อ ครับ
ทีนี้ช่างก็กำลังเริ่มโป๊ะอ่ะเห็นไหมช่างเห็นไหมเอาทิ้งเห็นไหมเห็นไหมทำไมถึงเอาทิ้งกับช่างครับ
โอ้ไม่ทันครับ
โป๊ไม่ทันทำไมถึงโป๊ไม่ทันครับ
อากาศมันร้อนครับ
อากาศมันร้อนโอ้แล้วส่วนผสมผสมยังไงครับเนี่ยช่างอันนี้เขาผสมกี่ส่วนครับที่ดูอะ
ตามสัดส่วนครับแล้วแต่
ตามสัดส่วนหรือตาม
ถ้าอากาศอากาศร้อนก็ใส่น้ำยาน้อยอากาศเย็นก็ใส่เยอะ
เสริมยาน้อย โอ้ช่วงนี้อากาศ
ถังนึงก็ประมาณสองหลอด
สองหลอด อย่างเนี้ยเห็นช่างทำมาสองวันได้ไหมแค่เนี้ยเนี่ยสองวันกระท่อมได้แค่เนี้ยคิดดู <laughs> การโป๊กระท่อมเนี่ยเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูช่างก่อนวิธีช่างโป๊กระท่อมก่อน ช่างโป๊กระท่อมท่าน
ช่างปูกระท่อม
มีการโป๊ครับนี่ครับ
เก็บเรียบ
โอ้โห ประมาณกี่มิลช่างคิดว่า
เอาให้มันเรียบเลยครับเรียบที่สุด
เอาให้มันเรียบ
ครับผม
โอ้โหเรารู้ได้ไงมันเรียบมันช่างรู้ได้ไง
ฟองอากาศมันหาย
ฟองอากาศโอ้นี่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 เป็นฟองอากาศ อืมเอาให้มันเรียบปิดฟองอากาศ
เก็บอย่างนี้ประมาณสองรอบครับให้ฟองอากาศ
เก็บแบบนี้ประมาณสองรอบ
ครับ
โอ้โห ถือว่ายากมากแล้ววิธีช่างตั้งระดับตั้งไงครับเพื่อดูว่ามันเท่ากันหรือเปล่าหรือไม่เท่ากันอ่ะ
อุปกรณ์
โอ้อุปกรณ์ในการตั้งคือตั้งฉากเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอย่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เอออย่างนี้ครับเนี่ยช่างช่างจะตั้งดูว่ามันได้กันหรือเปล่าถ้ามันหลุดปุ๊บมันก็จะเป็นโป่งข้างในแล้วก็เติมสีเข้าไปประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วที่เขาคนถามว่าโป๊เหลี่ยงกับโป๊แดงมันต่างกันยังไงโป๊เหลี่ยงมันหน้าที่มันอะไรครับ
อันนี้ไว้เก็บบางครับเก็บบางแล้วมันจะขัดง่ายแล้วอาศัยที่ตรงที่เราขัดไม่ได้ใช้มือขัด
เก็บบาง โอ้ โอ้พวกตามโป่งตามอะไรมันเครื่องเครื่องมือขัดไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับใช้เครื่องไม่ได้ใช้นี่
แล้วสีสีสีโป๊เนี่ยหล่นข้างล่างกับขึ้นรถอันไหนมันเยอะกว่ากันครับ
ส่วนข้างล่างครับ
<laughs> คันนี้ช่างคิดว่าใช้ประมาณกี่ถังครับเนี่ยสีโป๊เนี่ย
ประมาณสามสิบบวกครับ
สามสิบบวกโอ้โหสามสิบบวกเห็นไหมกระท่อมก็จะสวยแต่ละคัน
ทุกคันเลยไหมครับสาม
ทุกคันเลยเนี่ยอย่างคันเนี้ยดูช่างคนหนึ่งครับคือมันต้องโป๊ทุกมุมนะกระท่อมนู่นอ่ะช่างทูนเห็นไหมล่ะเนี่ย
อันนี้คันหนึ่งเขาโป้ประมาณกี่คนครับ
ก็ตามจริงช่างเหมาก็อยู่สองคนแต่วันนี้คันนี้พี่ให้รุมสามคนเพื่องานจะได้ไวขึ้น
ครับ ครับอืม
เห็นไหมที่นี่หมวกแต่งไม่ใช่ว่าง่ายนะกระท่อมหมดละการโป๊เนี่ยต้องไปยืนบนหมวกนั่งอยู่งั้นเลยนะช่างทูนของเราคือบางทีแกก็นอนเอาง่ายๆอยู่ข้างบนว่ามีใครเห็นประมาณนี้แอบนอนใช่ใช่ใช่จะประมาณนั้น
ครับ ครับ โอ้แอบแอบนอนข้างบน <chuckles>
ทีนี้พอพอโป๊เต็มคันอย่างนี้ปุ๊บโป๊เสร็จแล้วเขาก็ต้องลงดำก่อนพ่นสีดำก่อนในรถ
พ่นทำไมครับ
คือพ่นสีดำเนี่ยมันต้องเก็บสีก่อนขัดงานจริงคิดออกไหม
ครับ ครับ
เนี่ยขัดงานจริงเนี่ยเราเก็บสีดำข้างในก่อนก่อนที่ขัดงานจริงเพราะว่าขัดงานจริงปั๊บพอขัดปุ๊บเขาจะลงขาวลงขาวเพื่อทำงานสีต่อ
ครับ
ถ้าเราพ่นข้างในทีหลังอะสีขาวข้างนอกก็ถูกสีดำอีกอย่างเงี้ยเขาก็พ่นเก็บสีดำของมันก่อนเห็นไหมเก็บสีรองพื้นกระท่อมชั้นแรกมาจากโรงเหล็กชั้นสองนู่นช่างทำโป๊ทั้งอะไรก็ต้องมาพ่นทับอีก
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้ยังมีรอบสามนะครับรอบสามคือตอนก่อนจะส่งงานเนี่ยบางจุดเช่นพวกเหล็กพวกอะไรเนี่ยเราทำไปนานๆสีโป๊ไปถูกบ้างอายสีขาวไปถูกบ้างแล้วก็ตามเก็บสีข้างในอีกเห็นไหมแค่การเก็บสีก็ประมาณ
อ๋อ
สามสี่ รอบต่อคันเพื่องานลูกค้าไปมีคุณภาพเนี่ยพอเสร็จนี้เขาก็จะขัดออกแต่พื้นข้างล่างเนี่ยฝุ่นเยอะๆเนี่ยกระท่อมเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นหลักฐานการขัดของเขานะเนี่ยเขาจะขัดออกก็ฝุ่นโอ้โหแบบว่าอยู่ไม่ได้เลยตรงนี้ถ้าตอนขัด
ทำ ครับ
ฝุ่นเนี่ยฟุ้งเลยล่ะจะประมาณนั้นในการขัดเป็นงานที่ละเอียดอ่อนเหมือนกัน
อ๋อ ครับ พอขัดอย่างนี้เสร็จแล้วก็ส่งไปพ่นสีเลยใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยอันนี้ไหมช่างสีช่างหมวกก็เริ่มมามาวัดรถแล้วครับเนี่ยช่างหมวกเริ่มมาวัดรถแล้วเพื่อทำการสีเพราะว่าสองคันเนี้ยพี่ตั้งใจช่างหมวดทำเดือนนี้ต้องเสร็จ
ครับ
เดือนมีนาเนี่ย
อืม
ประมาณนี้เลยช่างหมวกของเรามืออาชีพอยู่แล้ว
<chuckles>
จะประมาณนี้กระท่อมเข้าใจให้หน่อยไหมกระท่อมว่ามันยากขนาดไหน
ครับ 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 หลายขั้นตอนอยู่ครับสี
ใช่เนี่ยรถแห่แต่ทางกระท่อมกว่าจะเป็นรูปแบบสวยๆเด่นๆออกไปถือว่าขั้นตอนที่ยากมาก
ครับ เข้าใจแล้ว
เอา
โอเคครับ บ๊ายบายครับ
โอ้ย